อันนี้คือเครื่องไหนวะเนี่ยอ๋อเครื่องนี้
นี่
อ๋อสามหมื่นหนึ่งพันเก้าเดี๋ยวเอานี้หลบกัน อันนี้คือสองหมื่นหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้บอกสาม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าอ่าในเคสนับโว เอ็น พี ซี สามสองเก้า สีดำ
มาก
เอาแล้วตัวนี้คือเป็นเคสที่เลือกได้ปกติใช่ปะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้จัดโปรอยู่
จัดโปรจัดโปรอะไรอะ
ลดห้าร้อย
ลดห้าร้อยลดทำไมอะ
อ่ะฮะ อืมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อยากลดเหรอ อะไรวะล่ะนี่คือเครื่อง ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo Boost สี่จุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับการ์ดจอ
สามศูนย์ห้าศูนย์
อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
อ่า เอ็ม เอส ไอ Ventus หมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้จะมีเป็นตัว Gigabyte อ่าตอนนี้มี
บอกแล้วให้รีบมาซื้อ
Gigabyte เข้ามาใหม่ แต่ว่าราคาเท่าเท่ากัน การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แปด จิก จากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ Ventus Storage หน่วยความจำ M